สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ หัวข้อที่จะทำก็คือ มีคนคิดถึงคุณหนักมากนะคะ มีคนคิดถึงคุณหนักมาก เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีนะคะ เน้นย้ำเป็นการเล่าเรื่องไพ่ นะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งสิบสองราศี สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักกันดูดวงดูแรนดอมดูพีอาการนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ love you มากเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าที่ดูกันเป็นประจำ หรือคนที่กำลังเข้ามาและแวะชม แวะดูอยู่นะตอนนี้นะคะ มีคนคิดถึงคุณหนักมาก ตอนนี้ นะคะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะ รับพลังงานบวก ยิ้มรับพลังงานดีๆนะ พลังงานจักรวาลด้วยกันนะ ให้ไพ่เล่าเรื่องของคุณนะ เออ อ่า ขออนุญาต สับไพ่ให้ละเอียดก่อนเนาะ เป็นไพ่ยิปซีค่ะ สำหรับ ที่ใช้อยู่เป็นประจำ ถนัดมือและชอบมาก อ่ะ มีคนคิดถึงคุณหนักมาก คนคนนี้นะ ไม่ว่าเขาจะคิดถึงคุณแค่ไหนนะ แต่ แต่ความรับเขาผิดชอบ ความรับผิดชอบของเขาเนี่ยยิ่งยวดมาก เหมือนแบบเขาก็ ต้อง คงยังต้องทำงานอยู่เนาะ เหมือนตัวเขากับคุณเนี่ยอยู่ไกลกันนะ เขาอยู่อีกที่หนึ่ง คุณอยู่อีกที่หนึ่ง ทั้งคุณและเขาอะมีใจที่มัน เหมือนแบบประสานงานกันหรือ รักชอบกัน นะคะ ความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ง่ายๆเรียบๆ ไม่ได้หวือหวาอะไรเยอะ บางคู่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรกัน แต่ว่าเขาก็เหมือนตัวเขาอะ มีอะไรไหมที่อยู่ในใจเขาอะอยากจะค้นอยากจะพูด ออกมา ให้คุณได้รับรู้หรือให้คุณได้รับทราบถึงเบื้องลึกที่อยู่ในใจเขามากๆเลยนะเวลานี้ เพราะตัวเขาเองก็มีหลายๆเรื่องราวใช่ไหม มีหลายเรื่องราวมีหลายสตอรี่ที่ เขาอะต้องพูดเขาต้องบอกเขาอะต้องอธิบายอ่าต้องพูดต้องบอกต้องอธิบาย ให้ ใคร ได้รับรู้หรือใครได้รับทราบนะคะ ภายในใจเขา มันมีหลายๆสิ่งหลายอย่างนะ ที่ตัวเขาเองอะ มันก็มีเรื่องราวหรือความทรงจำหลายๆอย่าง ที่อยู่กับตัวเขาเองค่อนข้างเยอะมากๆเนาะ บางครั้งอะไอ้บางมุมที่เขาเป็นหรือบางอย่างที่เขาเป็นอะเขาต้อง เหมือนเก็บไว้ภายอยู่ในเบื้องลึกภายในใจของเขานะคะ ทุกช่วงเวลา ทุกความทรงจำหรือทุกอย่างที่เขามีเหมือนช่วงเวลาที่ผ่านมาน่ะความเจริญเติบโตไม่ว่าจะธุรกิจการงานหน้าที่ เขาก็คุณอ่ะก็ลุยมาด้วยกันใช่ไหมเหมือนจับมือมาด้วยกันหรือเตรียมพร้อมมาด้วยกันอ่ะ มันก็เลยทำให้ ตัวเขา นะคะ มันก็ทำให้ตัวเขาเองอ่ะมีความพร้อม มากๆนะ มีความพร้อมมากๆที่จะเลือกคุณ นะคะที่ผ่านมาก็ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะเนาะคนสองคนระหว่างคุณกับเขาอ่ะเขาอยู่แดนไกลไหมจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างแดน รักชอบกันทางโลกออนไลน์ก็ได้ค่ะคนคนนี้นะ เขาทำงานเยอะเนาะอืมไฟ ลักษณะไฟก็ธาตุไฟก็จะเป็นใจร้อนเหมือนกันนะคนคนเนี้ย สิบไม้เท้าเลย ทำงานเก่งเนาะ ดูแลคนในครอบครัวเยอะเนาะ แล้วก็ ผู้นำภาวะการเป็นผู้นำ ทำในองค์กรที่ใหญ่ๆหน่อย อ่าคนนี้นะ คือไม่ไม่ไม่ย่อท้อหรือไม่ถอยหรอก เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจอดทน คือเขาคิดแล้วว่าถ้าเขาทำอะไรแล้วอะเขาจะต้องประสบผลผลความสำเร็จ นะ เรียงลำดับการใช้ชีวิตได้เออเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ที่ ค่อนข้าง มีความอบอุ่นความรักของคุณหรือ การคบหาสมาคมของคุณกับเขาอะมันเหมือนเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คุยกันหรือดีลกันนะอ่า มีเหตุผลให้กันและกัน มีเหตุผลมีคำพูดแล้วกัน นะคะคนคนนี้นะมันเหมือนตัวเขาอะ ตกสะเก็ดหรือตกตะกอนทางด้านความรู้สึก พึ่งพึ่งเออเพิ่งมีความรู้สึก หรือเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรักเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะเขาก็จะนิ่งนะเขาก็จะนิ่งเขาก็จะเหมือนแบบไม่ค่อยเนาะไม่ค่อยแสดง อากับกิริยาเออหรือความในใจหรือเจตจำนงภายในใจของเขาอะ ให้ใครได้รับทราบเลยกับตัวเขาเอง เขาไม่ชอบไหมเขาไม่ชอบความวุ่นวายเขาไม่ชอบ ไอ้สิ่งที่มันเข้ามายุ่งวุ่นวายกับเขาหรือมีคนมาสะกิดเขาต้องทำนู่นต้องทำนี่นั่นเขาไม่ชอบ เขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะถ้าเขาจะชอบ หรือเขาจะรักใครสักคนอะหัวใจของเขาอะมันต้องเรียกร้องจริงๆหรือเขามันต้องใช่จริงๆมันต้องใช่มากๆเขาคิดวิเคราะห์นะคะกับการคบคุณนะ หรือ ความที่เขาได้สัมผัสอะจริงๆจากคุณอะเขาคิดแล้วว่า มันจะต้องโอเคมันจะต้องดีหรือมันจะต้องไปอยู่ในแบบ ระบบระเบียบโอ้ที่มีแผนการ การดำเนินการหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขารู้แล้วว่าตัวเขาเองจะต้องเป็นคนที่ มีเป้าหมาย ที่ชัดเจนหรือมีสิ่งที่มันชัดเจนกับตัวเขามากๆนะ เขาคิดแล้วแหละว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดหรือ นัยยะหรือใจความที่สำคัญของเขาอ่ะ การที่เขาคบคุณน่ะ การที่เขาดีลกับคุณคบคุณหรือคุยกับคุณน่ะมันจะต้องมีสาเหตุที่แน่นอนหรือชัดเจนมากๆนะคะกับตัวเขาเอง อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตามที่ เป็นอยู่นะตอนเนี้ยมันเหมือนแบบตัวเขาเองก็ หลายอย่างนะหลายอย่าง ตัวเขานะ เป็นคนที่มี mindset อะไรที่ดี มากๆหรือ skill ความคิดที่ดีมากๆนะคะมีเป็นคนที่มี skill ความคิดดี mindset ดีหรือสิ่งต่างๆที่มัน อยู่กับเขาอะดี เพราะว่าเขาเหมือนตัวเขาฝึกมาอย่างดีแหละคนคนนี้นะรับผิดชอบอะไรเยอะ แล้วความรู้สึกที่เขาแน่วแน่ที่มีให้คุณอะ เหมือนมันเหมือนได้ผุดออกมาแล้วว่าเขาอะก็เหมือนพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างแหละเหมือนพร้อมจะจริงจังหรือมีความพร้อมที่จะจริงจังหรือรับผิดชอบดูแลคุณได้ คนคนนี้หรืออยู่กับคุณได้นะ เพราะว่ามันอาจจะมี เรื่องที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่มันมีความทรงจำนะคะเรื่องที่มันมีความทรงจำแย่ๆกับเขาเกิดขึ้นเขาเลยไม่มีความพร้อม นะไม่มีความพร้อมที่จะ เปิดเผยใจ หรือเปิดเผยตัวเองหรือตัวตนที่แท้จริงของเขาอะให้กับ คนอื่นได้รับทราบหรือเกี่ยวกับทางเรื่องความรักคือ เหมือนเขาก็ยังลืมรักเก่าไม่ได้หรือลืมคนเก่าๆของเขาไม่ได้ใช่ไหมในช่วงระยะเวลาที่มีคุณแต่ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วอะ คุณอะได้อ่าคุณได้มาเปลี่ยน มุมมองทางด้านเรื่องความรัก ให้เข้มแข็งขึ้น ให้มีความต้องการมากขึ้นหรือคุณอะเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดค่อยๆค่อยๆค่อยๆเข้าหาเขา ค่อยๆซึม นะคะทางด้านความรู้สึกนะคุณค่อยๆซึมคุณค่อยๆเหมือนตัวเขาเองอ่ะก็เพิ่งรู้เนาะเพิ่งรู้ตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาก็ต้องการคุณมากนะอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยมีความคิด ว่าเขาจะต้องทำยังไงอ่ะ เขาถึงคุณให้ได้เหมือนเขาที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้เปิดเผยใจนะกับคุณอ่ะอืมกับคุณเนาะไม่ได้มีความชัดเจนไม่ได้เผยใจ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวเขาอะอยากที่จะ ทำอะไรเกี่ยวกับความรักครั้งนี้สักเท่าไหร่อะค่ะ มันก็เลยทำให้ มีเรื่องบางเรื่องนะ มีเรื่องบางเรื่องที่ มีความกังวลใจหรือ มีความที่มัน เกี่ยวกับในในในทางด้านจิตใจหรือทางด้านความรู้สึก ก็เป็นเป็นการละเอียดอ่อนไหมความละเอียดอ่อนหรือการแอคทีฟใจของเขาอะเหมือนเป็นการตื่นตัวแล้วกันกับทางด้านเรื่องความรัก ก็เลยนึกถึงคุณ เพราะคุณอยู่ในทุกๆช่วงของเขาอาจจะเพราะว่าคุณกับเขาอะคบกันยังไม่ได้เปิดเผยใจมากก็ได้ค่ะ เหมือนตัวเขาก็ยังไม่ได้รู้ตัวเนาะคบกัน step ความเป็นเพื่อนไปก่อน อ่าเลเวลความเป็นเพื่อนหนึ่งสองสามสี่นะพอ พอสัมผัสกันไปมากๆ หรือคุยกันไปมากๆอ่ะมันก็เลยทำให้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ นะคะเขาน่ะคิดว่าคุณน่ะ ทำไมเขาถึงแบบ คิดถึงคุณรู้ไหม เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใจดี เออ เป็นคนใจดี เป็นคนที่ น่าค้นหาหลายๆมุมมองและความนิ่งของคุณเนาะ คนนี้ก็จะเป็นธาตุไฟธาตุลมเนาะ คนนี้จะคุณก็จะเป็นเหมือนธาตุดินชาวราศีพฤษภกันมังกรก็จะเป็นคนที่ นิ่งๆหน่อย มีความสุขุมเป็นผู้ใหญ่ แล้วมันก็จะมีคำพูดหลายๆคำพูดเนาะ ที่คอยพูดคอยเตือนคอยบอก ให้เขาได้รู้สึกว่าตื่นตัวตื่นใจในหลายๆเรื่อง คุณสามารถทำให้เขาอะคิดได้ในทุกๆเรื่องที่ ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ เพราะว่า คำบางคำของคุณทำให้เขารู้สึกมัน รู้สึกมีความตื่นตัว รู้สึกมีความ ตื่นตัวทางด้านจิตใจหรือมีโมเมนต์ที่มันเป็นเหมือนแบบ มีพลังงานอะ พลังงานทางด้าน พลังงานทางด้านบวกมากขึ้น มันเหมือนเป็นอะไรที่ ดูแล้วทำดูแล้วมันก็จะมีความหมายนะ ที่มันแบบค่อนข้างที่จะชัดเจนกับชีวิตค่อนข้างเยอะมาก แล้วไอ้มุมมองบางมุมมองของคุณที่เป็นเนี่ย มันเหมือนเป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์กับเขามากนะ มันเป็นพลังบวกที่มันเป็นพลังบวกที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเข้าใกล้อ่ะ อยากอยู่ด้วยอ่ะ อยู่แล้วรู้สึกว่ามีความสุขและอบอุ่นมากๆค่ะ Queen of Pentacles การใส่ใจ การดูแล การพูดคุย ความมีมารยาทของคุณหรือคุณรู้จังหวะ ว่าคุณน่ะจะเข้าหาเขา ตอนไหนทำยังไงให้เขารู้สึกมีความสุขหรือรีแลกซ์ทุกๆครั้งที่เขามีความทุกข์หรือทุกๆครั้งอะ ที่คุณ ไม่อยู่หรือ เขามีอะไรที่ต้องคุยกับคุณอะ ถึงคุณจะยุ่งงานหรือคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามใช่ไหมคุณก็จะเหมือนแบบทำตัวให้ว่างอยู่เสมอคุณไม่ค่อยทำให้เขารู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวเดียวดายหรือจุกจิก หัวใจสักเท่าไหร่อะค่ะนี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะที่เขามองคุณอย่างสวยงามมาก นะคะ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันอบอุ่นมากเลยนะ มันมีอะไรที่ ควรที่จะ เขาเองอะควรที่จะค้นหาคุณหรือควรที่จะ จับจ้องจับจองหรือ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเขาเองอะ โฟกัส ไปถึงใจคุณหรือ มีบางสิ่งที่มันควรที่จะเป็นในเลเวลที่มันก้าวกระโดดของทางด้านเรื่องความรักมากๆนะคะ เขาเคยผิดหวัง นะคะเขาเคยผิดหวังจากความรัก เขาเคยท้อแท้จากความรัก บ้าน มันเหมือนความรักของเขาที่ผ่านมามันพังทลายไปเลยไอ้สิ่งที่เขาคาดหวังไว้อะมันก็เลยเป็นปมด้อยหรือปัญหาของเขา การเปิดใจการพูดคุยอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ smooth ใช่ไหม มันมันมันเหมือนตัวเขาก็ปิดประตูของเขาไว้ไม่อยากที่จะเจอความรัก หรือสิ่งแย่ๆอีกเพราะว่าเคยให้ใจไปแล้ว ครั้งนี้ถ้าให้ใจไปมันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นเขาก็คิดอยู่เสมอนะว่า คือเขาก็ไม่อยากที่จะเหมือนความรู้สึกของเขาอะที่ผ่านมามันก็ยังไม่รู้อย่างถ่องแท้อะว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดกับคุณอะมันเป็นยังไงกันแน่เพราะเขาอะไรเขาเป็นคนตรงๆซื่อๆคุณนะถึงเขาจะเป็นคนพูดตรงๆอีโก้เยอะแต่เขาก็เป็นตรงตรงๆซื่อๆเรื่องความรักงานเนี่ยโอ้โห เขาเก่งมากนะคะไม่ต้องแข่งขันกับใครหรอกเขาก็แข่งขันกับตัวเองนั่นแหละค่ะเขาเก่งมากแต่เรื่องความรักอะเขารู้สึกว่าเขาปิดไว้เขาไม่อยาก ที่จะ ถ้าไม่มีความมั่นใจจริงๆหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากที่จะเปิดความรักแบบเนี้ยให้กับใครได้รับทราบเนาะเพราะว่าเขาไม่อยากให้ มาเป็นปัญหาหรือเป็นประเด็น ในอนาคตกับทางด้านเรื่องความรักนะคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ย ความรักของเขามันก็เหนื่อยเนาะเหนื่อยกับการที่ต้องอยู่หรือ กับการที่ต้องเสาะหาอะไรบางอย่างที่มัน มันไม่มีอะไรที่มันมาเติมเต็มกับชีวิตเขาหรือมันไม่มี อะไรที่ทำให้เขามีความสุขเลย อืม มุมมองของทางด้านเรื่องความรักของเขามันดูแย่ๆไปหมดเลย เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาจะต้องแอคทีฟหรือจะต้องทำอะไรที่มันให้ดีมากกว่านี้ หรือจะต้องมีอะไรที่มันหวือหวามากกว่านี้ อะไรก็ตามค่ะ สัญลักษณ์แห่งใจหรืออะไรก็ตาม ที่ทำให้ตัวเขาอะ โฟกัสหรือเดินหน้าไปได้เขาก็อยากจะทำ หรือเขาก็ไม่ได้แบบอยากจะเรียกร้องจากใครหรอกนะ เขาก็บอกกับตัวเองว่าเขาอะถ้าเขาจะทำอะไรเขาก็ต้องทำด้วยตัวเองอ่ามุมมองของตัวเอง มันมีค่อนข้างเยอะมากๆถ้วยนะคะความรักของคุณที่คุณมอบให้หรือคุณเติมเต็มให้เขาเขารู้สึกดีจังเลยอะนะเขารู้สึกดีจังเลยเขารู้สึกว่าอิ่มเขารู้สึกพลังงานบวกหรือความคิด mindset ของคุณนะค่อนข้างที่จะดี ไม่ค่อยได้ด้อยค่าคนไม่ค่อยที่จะ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามหรือใครอะค่อนข้างเสียใจกับคำพูดของคุณสักเท่าไหร่เพราะคุณก็ mindset ของคุณมันดีหมดมัน smooth มันกลมกล่อมมัน มันรู้สึกว่ามันพร้อมอะค่ะมันพร้อมที่จะเผชิญในบางมุมหรือบางสิ่งที่เป็น คุณไม่ปล่อยให้เขาเดียวดายคุณไม่ปล่อยให้เขาเผชิญ กับ สิ่งที่เขาเผชิญอยู่ข้างหน้า คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอะมีความหมายนะ เขาต้องการนะเขามีความหมายเขาโอเคกับสิ่งหรือณปัจจุบันที่เป็น นะคะหรือ มุมบางมุมที่เป็น คุณ คุณทำให้ทุกๆอย่างอะมัน มันมีคุณค่า ของของตัวเองแล้วก็ คือเหมือนเหมือนทำให้ตัวเขาอะก็มีคุณค่ามีมูลค่าหรืออยากทำให้ มีความสุขในแต่ละวันคิดถึงคุณค่ะคนคนนี้นะบางครั้งเขาก็ก็มีความดื้อๆกับคุณเนาะไม่ฟังหรือทำให้คุณรู้สึกว่า คือเขาก็เป็นคนที่บางทีถ้าเขาดื้อเขาก็จะดื้อเลยเนาะ เขาก็รู้สึกตัวเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเองอะ ก็มีความสำนึกผิดในบางเรื่องบางมุมเหมือนกัน เพราะว่าคุณนะไม่ได้มีเรื่องผิดอะไรนะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่ คุณเอาปล่อยวางได้แล้วคุณก็จะเป็นคนใจเย็นแบบ คุณไม่อยากใช้ความใจร้อนกับเขาหรือไม่อยากพูดสิ่งที่มันไม่ดีกับเขาใช่ไหมล่ะ เพราะว่า คุณเข้าใจ คุณเข้าใจแล้วคุณก็เรียนรู้ธรรมชาติของตัวเขาที่มันเกิดขึ้น ว่ามันจะต้องเป็นยังไง คุณเข้าใจสิ่งที่มัน มันมีอยู่ตรงนี้ คุณเข้าใจว่าคุณจะต้อง ทำอะไรให้กับชีวิตหรือเดินหน้าหรือจะถดถอยยังไง อะไรก็ตามค่ะที่มันเกิดขึ้นอะไรก็ตามที่มันทำให้ ให้ทั้งตัวคุณและตัวเขาอะ รู้สึกหรือ มีความสุขหรือทำยังไงก็ได้ให้ ให้เขาไม่ได้รับผลกระทบหรือรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจคุณก็เหมือนคุณมีคำมั่นสัญญากับตัวเองว่าคุณจะต้องช่วยเขาให้ ให้เขาเป็นอีกคนหนึ่งให้ได้ เอาง่ายๆคุณก็รักเขานั่นแหละค่ะนะคะคุณก็รักเขาแล้วเขาก็คิดถึงคุณมากนะคนคนนี้นะอาจจะเป็นคนดื้อๆของคุณหน่อยเนาะหรือเป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาคิดถึงนะเขาไม่เคยมีอารมณ์แบบเนี้ย หรือฟีลเนี้ย นานมากแล้วอะ เออ คนนี้นะเขาไม่ได้มีอารมณ์ที่แบบคิดถึงคุณ เอ้ยทำไมแบบอยู่ดีๆต้องมานั่งคิดถึงคุณหรือคิดถึงคนธรรมดาอย่างคุณด้วยอะไรแบบเนี้ยเออ ถามว่าทิฐิไหมคนนี้ก็มีทิฐิแต่ว่าทิฐิมัน ถดถอยลงก็ตอนที่เจอคนนี้แหละค่ะนะคะ ทิฐิถดถอยลงก็เจอคุณ เพราะว่าตัวเขาเองก็มันมันเหมือนแบบ มีหลายอย่างอะเนาะ ที่มันเกิดขึ้น มีหลายอย่างที่มัน มีหลายๆช่วงความทรงจำของเขาหรือหลายๆแมตช์นี่แหละค่ะ เหมือนตัวเขาก็พยายาม ที่จะปลูกฝังปลูกนิสัยในสิ่งที่เขาเป็นหรือ ปัจจุบันกับสิ่งที่เขาเจอเนี่ยมัน มันเหมือนตัวเขาก็พยายามที่จะแอคทีฟตัวเองให้มันมากขึ้น ก่อนที่เขาจะเจอคุณเนี่ยเขาก็เหมือนตัวเขาก็เหนื่อยเหนื่อยกับชีวิตเนาะ แล้วคุณก็เข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่เขา บางทีก็มีเรื่อง แบบบางทีก็มีเรื่องราวบ้างนะคะ ทุกช่วงการเดินทางของความรักของคุณหรือ สิ่งที่คุณคบกับเขาหรือเจอกับเขาเนี่ยมันก็มีเรื่องราวบ้างแหละมันก็มีความทรงจำเรื่องราวที่มัน ทั้งดีทั้งไม่ดีอะนะคะคุณก็อยู่ทุกช่วงความทรงจำทุกอย่างที่เขาเป็น เอาง่ายๆคนคนนี้นะรู้สึกประทับใจ สิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณมากหรือ เขามีความต้องการคุณมากเยอะมากๆ เพราะคุณก็คือคนคนหนึ่งอะที่ ทำให้เขาคิดได้ ทำให้เขารู้สึก ทำให้เขารู้ว่า เรื่องราวบางเรื่องราวอะมันต้องผ่านไปด้วยตัวเองหรือจิตวิญญาณทางด้านความรู้สึก บางเรื่องมันก็ต้องมี สตอรี่หรือ หลายๆสิ่งที่มันอยู่ตรงนั้น มุมที่มัน มุมที่มันเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ passion ที่มันเป็นอีก passion หนึ่งหรือเป้าหมาย ในสิ่งที่ต้องการอะมันกำลังผุดหรือมันกำลังเกิดค่อยๆมันเป็นสิ่งที่เติมเต็มกันมากกว่าระหว่างตัวคุณและตัวเขาค่อยๆเติมเต็ม นะคะสิ่งที่ขาดหาย ค่อยๆเติมเต็ม ทุกช่วง หรือทุกจังหวะที่มัน ที่มันมี ถึงกันและกัน คอยเป็น คอยเป็นร่ม ที่กลางให้กันและคอยเป็นผ้าห่มหรือคอยเป็นความอบอุ่นให้กันเขาก็เลยรู้สึกว่า เขาไม่ไม่คิดจะไปไหนแล้วจริงๆนะเขาก็คิดว่าเขาจะต้องอยู่แบบนี้แล้วเขาก็อยากจะใช้ช่วงเวลาที่มีอยู่เนี่ยให้มันคุ้มค่ากับคุณเนาะ คุ้มค่าให้มันมีความหมายให้มันคุ้มค่าจริงๆเพราะว่า เขารู้ว่า ความรักที่ดีมันก็ต้องเกิดขึ้นกับคนสองคน และคนสองคนนั้นนะก็ต้องเป็นเขาแล้วก็เป็นคุณที่มันต้องมีเรื่องราวที่มัน smooth มากขึ้นหรือดีมากขึ้น ทุกช่วงความทรงจำหรือ หรือทุกอย่างหรือ คุณก็เปรียบเหมือน The World นะ เป็นอีกมุมหนึ่งที่เขาแบบค้นหามาตลอดต้องการเออค้นหาต้องการอยากอยู่ อยากพบอยากเจอละค่ะ แล้ว The World เนี่ยก็เป็นเหมือนคนที่ ให้แสงสว่างให้ความคิด พลังบวก ที่บางทีก็มีแต่พลังลบให้กับคนอื่น แต่ตอนเนี้ย ไอ้พลังบวกของคุณอะมันส่งต่อไปให้เขาแล้วหรือเขาได้รับมันจริงๆอย่างถ่องแท้เลย เขาอยากเป็นคนใหม่ค่ะ เขาอยากเป็นคนที่มันมีความน่ารักสดใสหรือมี energy ที่ดีมากๆ ที่ดูแล้วเขาก็ รู้สึกหรือสัมผัสได้ตรงนี้อย่างโดยจริง หรือโดยแท้ แน่นอน นะคะ นะคะ เหรียญก็เป็นเหรียญของความมั่นคง ของเขา เหรียญของที่อยู่ภายใต้ จิตใจของเขา เขาก็อยากจะเก็บ ตรงเนี้ย หรือสิ่งที่มันมีตรงเนี้ย เอาไว้ เพื่อเพิ่มมูลค่าหรือสร้างมูลค่าทางด้าน ใจ หรือกายหรือสิ่งที่มันเป็นให้เติมเต็มไปได้ในอนาคต เพราะว่า ไอ้การที่เขาต้องทำอะไรหรือมีมุมมองอะไรที่มัน มันไม่ค่อยดีมากนักอะเขาก็ไม่อยากที่จะ มีปัญหาหรือ สิ่งที่มันมาอยู่ในใจเขาเยอะ เพราะตัวเขาเองก็ มันเหมือน เหนื่อยมามากแล้วกับทางด้านความรัก ตอนนี้เขาปักหลักไอ้สิ่งที่เขาคิดในใจเขาคิดดีแล้วแล้วอะ เขาจะต้อง ตอบรับความรักกับคุณหรือแสดงความรักให้กับคุณคิดถึงคุณค่ะ แล้วก็มีความหึงอยู่ไกลๆเหมือนกันนะคิดถึงคุณอยากจะมาหาแหละถ้าอยู่แดนไกลเนี่ยก็อยากจะมาหาเลย ที่พูดไปทั้งหมดก็คือคือตัวเขานะ แล้วก็คุณอะเป็นคนที่ทรงอิทธิพลกับเขามากมีอิทธิพลกับทางด้านความรู้สึกกับเขาคิดถึงคุณหนักมากคนคนนี้นะคะคนที่อยู่แดนไกล คนที่ดื้อกับคุณคนที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นห่วงเขามากๆนี่แหละค่ะนะคะแล้วเขาก็จะมาหาคุณเองแหละบางทีก็ อาจจะมาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้ในเร็วๆนี้ค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะขอให้โชคดีค่ะบ๊ายบายค่ะ